เมื่อครั้งเรียนมหาลัย เคยซื้อกางเกงยีนมือสองมาจากเพื่อนที่รู้จัก ซื้อมาก็เอาไปเก็บไว้ในตู้ คิดว่ามีเวลาว่างจะเอามาซัก แต่หลังจากนั้นก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ ตอนนั้นพักอยู่หอคนเดียว เวลาอยู่ห้องคนเดียว จะรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา ในบางครั้งก็เห็นเงาคนบ้าง ได้ยินเสียงแปลกๆบ้าง แต่ที่เห็นจะๆเลย มีอยู่คืนหนึ่ง ที่สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นผู้หญิงนั่งหันหลังให้ อยู่ที่ปลายเตียง แน่ใจว่าไม่ใช่คน ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะหันหน้ามา เราก็รีบเปิดโคมไฟที่หัวนอน ปรากฏว่าร่างนั้นได้หายไปต่อหน้าต่อตา ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่ามาจากกางเกงมือสองที่ซื้อมา เป็นแบบนี้มาสองสามวัน พอวันหยุดก็เอากางเกงที่ซื้อมาซัก แต่พอเอามือล้วงไปในกระเป๋า ก็เจอผมคนเป็นกำเลย เป็นผมสีดำ เส้นไม่ยาว เหมือนโดนตัด แบบที่เห็นในร้านตัดผมเลย ตอนนั้นตกใจมาก วันต่อมาก็ไปถามเพื่อนเรื่องกางเกง เพื่อนก็บอกว่าเป็นของพี่สาว ตอนกลับบ้านไปเอาเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาขายต่อที่ตลาดนัด ก็เลยติดเสื้อพี่สาวมาด้วย เราก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็บอกว่า ผีที่เจอน่าจะเป็นพี่สาวเพื่อนที่เสียไปได้สองสามปีแล้ว เนื่องจากฆ่าตัวตาย พี่สาวป่วยเป็นโรคทางจิตอะไรสักอย่างนี่แหละ ก่อนตายก็ชอบตัดผมตัวเอง หลังจากนั้นเราก็เอากางเกงมาคืนเพื่อน และไปทำบุญให้เขา จากนั้นก็ไม่เจออะไรอีกเลย แต่หลังจากนั้นก็ไม่เข็ดนะ เรายังชอบซื้อของมือสองอยู่ตลอด